อะไรต่ออะไร
ทำบุญสังฆทานให้เปียเจ้าค่ะ
นะ
ทำบุญสังฆทานให้เปียเจ้าค่ะ
อืม
มื้อนี้เจ้าค่ะ
โทษได้เยอะเท่าไรกี่บาทเนี่ย นะ
สิบบาท
สิบบาทครับ
เออมันสิบบาทไม่ใช่ของเล่นนั่นน่ะนะ ทองคำตั้งสิบบาท เงินเป็นหมื่นหนึ่งนี่ของเล่นอะไรเนี่ย
ครับ
เรื่อยๆละ ทองคำ ก็ไหลซึมมาเลย ได้ทุกวันนะ เอวันนี้วันเออไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เห็นนะ ทางกรุงเทพฮะ
ไม่ใช่ครับ วันนี้วันพฤหัสครับ
ฮะ
วันพฤหัสครับ
ก็นั่นที่เห็นทางกรุงเทพมากันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นี่นะ นั่นแหละ
วันนี้รับรับโดดร่ม
เราไม่สงสัย ทองเราก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ตั้งแต่ ให้เป็นให้มีทอง ประเภทนะ น้ำซับน้ำซึมค่อยๆมาเรื่อยๆนะ ถ้าหยุดจะแค่ที่ว่านั้นแล้วก็ขาดไปเลย แล้วขาดขาดไปตลอด ทั้งๆที่ทองคำเรา มีในคลังกลางหลวงนะน้อยมากอยู่นะ เพราะงั้นเราจึงได้รบกวนบรรดาพี่น้องทั้งหลายเพื่อหัวใจแห่งชาติไทยของเราคือทองคำ ไม่มีหนุนไว้หนุนไว้ เรื่องอย่างว่าเลิกแล้วก็ มันก็ไม่แล้ว เลิกไปแล้วมันก็ไม่แล้ว มันเป็นห่วงอยู่ภายใน บอกเราไปเห็นเองที่มีคนอื่นคนเอ่ยมาเล่าให้ฟังเป็นอีกอย่างนึง นี่เมื่อเราไปไปเจอเอง ไปจับตาของเรา มันเลยติดหูติดตาอยู่งั้น เพราะฉะนั้นจึงได้พูดรบกวนบรรดาพี่น้องทั้งหลายเรื่อยๆมา มันก็รู้สึกว่าได้มาตลอดนะ มันคือว่าประเภทน้ำไหลน้ำซับน้ำซึมทองคำเป็นประเภทน้ำซับซึมมันก็มาแบบนั้นนะ มาแบบน้ำซับน้ำซึมไม่ขาดมาอยู่เรื่อยๆมัน ผมแค่ไม่ขาดวันนะวันเล็กวันน้อยประเภท น้ำไหลซึมซึมเข้ามา นี่มันตั้งแต่หลังจากเรามอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นมันได้มาเท่าไหร่อย่างนี้เหรอมันก็ห้าสิบกิโล
ห้าห้า ห้าสิบกว่าครับ
เมื่อประเภทน้ำไหลซึมนะทองคำประเภท น้ำซับน้ำซึมได้ถึงห้าสิบกิโลนะเรื่องนี้นะ หลังจากเรามอบเรียบร้อยแล้วทีนี้ขอให้เป็นประเภทน้ำซับน้ำซึม มันก็ซึมมาเรื่อยแค่นี้ตั้งห้าสิบกิโลแล้วนะงานอย่างนั้นแล้ว ถ้าไม่ ไม่ขอให้เป็นอย่างนี้มันก็ไม่ได้เลย ก็ขาดถึงตลอดไป ขอให้เป็นอย่างนี้มันก็ค่อยซึมเข้ามาเรื่อยๆก็ค่อยหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นมา เราเป็นห่วงบรรดาพี่น้องลูกหลานชาวไทยเรา การยืดยาวนานความแน่นหนามั่นคง ความอบอุ่นแห่งชาติไทยของเรา รวมแล้วจะอยู่ที่จุดไหน มาจุดที่ทองคำมาสิ นี่คือเราจึงได้ออดได้อ้อนพี่น้องทั้งหลายเสมอเสมอมานะ ถ้าถ้าไม่ได้แล้วอย่างนี้ มันก็จำไม่ได้เลย คืออย่างนี้ ทองคำใครเคยเคย เอามาให้เป็นกอบเป็นกำ แต่ก่อนไม่มี นี่พอพี่น้องหลายเราได้ช่วยชาติร่วมร่วมมือร่วมใจกันช่วยชาตินี้ทองคำมาตั้งสิบเอ็ดตันของเรื่องเมื่อไหร่นู่นน่ะ สิบเอ็ดตัน แล้วก็ยังสามสิบเจ็ดกิโลครึ่งอีก แล้วยังกระเพาะน้ำซับน้ำซึมมาอีกเนี่ยอย่างนั้นอ่ะแต่ก่อนไม่เคยได้ นี่ก็ยังได้ยังสิบเอ็ดตันเนี่ยมันทราบว่า เราปล่อยไปเสียเลยทั้งทั้งที่มันขาดอยู่มันก็จะขาดนี้ต่อไปนั่น เมื่อมันยังพอเป็นไปได้อยู่ เราจึงให้พิจารณาประสานให้มันค่อยเป็นไปค่อยเป็นไปอย่างนี้ให้เป็นประเภท ทองคำน้ำ น้ำซับน้ำซึมไป ไม่เป็นไรก็มันไม่ล่าไม่สายอะไรอย่างวะอืมไม่รีบไม่ด่วน ไม่เร่งอืมมันค่อยเป็นค่อยไป มันก็ค่อยมาตั้งแต่มอบเดือนเมษามานี่มันก็ได้ตั้งห้าสิบกิโลแล้วนี่แหละประเภท น้ำซับน้ำซึม คือว่ามันจะจะได้อีกได้อีกอยู่ เราต้องคิดที่ที่ เราอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอยู่ในชาติของเรา เราต้องคิดถึงบ้านถึงเมืองถึงชาติของเรา สังคมครอบครัวของเราคิดย้อนหน้าย้อนหลังคือเราเป็นเจ้าของ อยู่เฉยๆมันไม่เหมาะนะ เป็นเจ้าของปู่ย่าตายายที่ท่าน ถ่อผ้าพายมาท่านเป็นเจ้าของมาท่านรับผิดชอบมาเรื่อยๆแล้วพวกเราลูกหลานมาไม่รับผิดชอบต่อ สายกันไปมันก็ชิบหายได้นะ ต้องต่อ สืบทอดกันไป ต้องต้องคิดพวกเราคิดทุกคนนะ คิดเพื่อความแน่นหนามั่นคงแห่งชาติของตน แล้วยังคิดเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองอีก ต้องคิดหลายแง่หลายเชิงอย่าเอาแต่ความอยากความทะเยอทะยาน ความเอาตามใจชอบตามใจชอบ เดี๋ยวความตามใจชอบมันมีแต่ฝ่ายต่ำนะ มันไม่ได้มีฝ่ายสูงคือธรรมแทรกเลย ถ้ามีธรรมแทรกเข้าไป ถึงฝืน ฝืนมันก็ฝืนเป็นยาเป็นยาไปเรื่อย ขมก็ขมเป็นยา เป็นอย่างนั้นเนาะควรพิจารณาพี่น้องทั้งหลายเราก็จะอุตส่าห์พยายามช่วยพี่น้องทั้งหลายมาเป็นเวลานานแล้วแต่พอที่เปิดเผยชัดเจนนี่ก็เป็นเวลาหกปีแล้ว เราเรียกว่าเราทุ่มลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพี่น้องลูกหลานไทยเรานั่นแหละเราไม่เพื่อเราเราพูดโกงๆแม้ไม่ถึงไม่ตายเราบอกโกงเราไม่เพื่อเรา เราพอทุกอย่างแล้วนี่เราเพื่อลูกเพื่อหลานพี่น้องชาวไทยเราควรดุเราดุควรว่าว่า ดุก็ดุเพื่อดีว่าก็ว่าเพื่อดีไม่มีอะไรเสียหาย ภาษาธรรมเป็นอย่างนั้นนะภาษาธรรมไม่เสียหาย ว่าภาษาของกิเลสนี่แหลกแหลกไปเรื่อยๆแล้ว อืมแต่ใครก็ชอบแต่ภาษาที่ มันจึงเรื่องเดือดร้อนชาติ ของเราอะไรก็บกพร่องบกพร่อง ก็เขาใครก็จะเอาก็จะเอาไม่หามามีแต่จะเอา กินตับกินปอดกันเข้าไปไม่มีที่กินก็มากินตับกินปอดกันเอง เนี่ยมันก็พ้นไม่พ้นไปได้ละในฐานะที่เรา มีศาสนาเราเป็นลูกชาวพุทธทีนี้ผู้ที่เป็นลูกชาวพุทธผู้ที่นำธรรมะออกมาก็ต้องเป็นฝ่ายพระฝ่ายครูอาจารย์ซะมากต่อมากอันนี้ก็อยู่ในนามของเราที่ช่วยพี่น้องทั้งหลายทั้งทางโลกทางธรรมเราช่วยจริงๆเราไม่ได้ ทำลายนี่นะไม่มี สิ่งที่เราทำลายเราไม่มีในจิตของเราแม้ไม่ถีไม่สายไม่มีเลย จะดุจะด่าจะเด็ดจะเดี่ยวขนาดไหนหรือคัดค้านต้านทานอะไรก็เพื่อความดีงามเพื่อความมั่นคง เพื่อความ <coughs> ราบรื่นไปทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้เพื่ออะไรนะ การสอนพี่น้องทั้งหลายที่ได้ออกช่วยชาตินี้เราก็คิดไว้แล้วแต่ต้นมันก็เป็นไปตามที่คิด ที่ว่าจะเอาจะเราจะนำว่างั้นนะ นี่วัดเพราะว่าเราจะเป็นผู้นำ เวลานี้สมบัติเงินทองของของเรานี่จนจะไม่มีอะไรลมหายใจเหลือแล้วในคลังหลวงของเรา เราจะทำยังไงต่างคนต่างหายใจอยู่ทุกคนนี่แหละว่า เมื่อไม่มีลมหายใจมันจะหายใจมาจากไหนจะเอาลมมาจากไหนไม่มีลมนั่น เอาคนขวายหาลม คือสมบัติเงินทองที่บกพร่อง สาบสูญไปสาบสูญไปจนจะไม่มีอะไรเหลือติดชาติทั้งชาติชาติไทยหกสิบสองล้านคนบางที่ จะไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวมันดูได้ไหมล่ะนั่น มันจึงบอกว่าเอาจะนำได้มากได้น้อยเท่าไหร่ก็นำจะเป็นผู้นำพยายามหาขนขวายหาสมบัติเข้ามาสู่ ลมหายใจของเรานี่นี่โลกทั้งหลายก็ทราบกันหมดแล้วนี่เพราะว่างั้นก็แสดงถึงด้านวัตถุ เงินทองเข้าของต่างๆที่ก็มาหนุนแต่ธรรมะคนจะไม่คิดนะเราคิดพร้อมหมดเลยนั่นเห็นไหมล่ะ นี่ถ้าคราวนี้ธรรมะจะได้ออกพร้อมกันนะ ชาวพุทธเราเหินห่างจากธรรมนี่มากเพราะฉะนั้นถึงได้เดือดร้อนถึงขั้นจะล่มจมนี่เพราะเรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องของธรรม ธรรมไม่ได้เข้าไปแทรกเลยทีนี้เวลานำนี่ก็ธรรมจะแทรกไปพร้อมกัน คราวนี้คราวธรรมจะได้ออก สู่ ตลาดของประชาชนทั่วประเทศไทยเราเป็นอย่างน้อยมากกว่านั้นก็ออกไปเมืองนอกเมืองนาแต่กระจายออกไปแล้ววะ มันก็ไปที่ไหนก็ต้องเทศใช่ไหมล่ะหกปีเต็มนี่เทศมาสักกี่กันพิจารณาสิ อืมถ้าพูดถึงคัมภีร์จะแบกไม่ได้นะมันหนักต่อหนักเทศ มามากต่อมากนี่แหละธรรมะออก เนี่ยธรรมะจะไปพร้อมกันทีนี้วัตถุก็ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเรียกว่าหยุดไปแล้วบางงานส่วนใหญ่หยุดไปแล้วส่วนด้านธรรมะนี้ไม่ได้หยุด ยิ่งออกเรื่อยเรื่อยทุกวันนี้ออกทั่วโลกจะว่าอะไรอินเทอร์เน็ตหรืออะไร เมืองนอกเมืองนาเขาได้ยินได้ฟังไว้หมดเขาพูดมาเขาบอกมาชัดเจนเลย มีพยานอย่างนั้นล่ะ เขาพอพอใจแต่ก่อนคือเขาอยู่เมืองนอกมันมีเพื่อนมีฝูงเหมือนอยู่เมืองไทยเรา ไปที่ไหน เมืองไทยเรามันมันเป็นเมืองสมัครสมานเมืองชาวพุทธไปที่ไหนสนิทสนมกันไปหมด เรื่องธรรมเป็นอย่างนั้นนะไม่ได้มียิงเขี้ยวยิงฟันใส่กันนะหน้าบึ้งหน้าเบี้ยวใส่กันอืม มียิ้มแย้มแจ่มใสเขาจึงเรียกว่าเมืองไทยเป็นเมืองยิ้มยิ้มมาสิคนมีธรรมต้องยิ้มได้สิไอ้คนมีแต่ทุกข์มันจะยิ้มได้ยังไงนั่นมันเอานั่นออกตอบกัน นี่เมืองไทยเราเป็นอย่างนั้นเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ทีนี้เมื่อทำออกไปแล้วก็ยิ่งประสานสิ่งนี้ให้แนบเนียนให้ละเอียดสุขุมเข้าไปการปฏิบัติไปตามก็ค่อยเป็นไปเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นนี่นี่เรานำพี่น้องทั้งหลายเนี่ยเรากล้าพูดได้ทุกอย่างไม่ว่าเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดขนาดไหนเราไม่มีเรื่องกิเลสเข้ามาแฝงในหัวใจเราเลย เรามีแต่ธรรมล้วนๆออกสอนโลกไม่ว่าจะเป็นการคัดค้านต้านทานแบบไหนก็ตามเป็นเรื่องของอรรถของธรรมที่จะให้เป็นความแน่นหนามั่นคงของในชาติของตนหรือในจิตใจของคนเท่านั้น เราไม่ได้ทำเพื่อทำลาย เพราะงั้นเราจึงพูดได้เต็มปากทุกอย่างถ้าเป็นธรรมเราพูดได้ทั้งนั้นเพราะธรรมนี่เหนือกว่าทุกอย่างแล้วในโลกนี้เป็นอย่างเรามาเกี่ยวข้องอยู่กับทางบ้านทางเมืองนี่บางคนเขาก็หาว่าเรามาเล่นการบ้านการเมืองเราอยากพูดมันเต็มปากซะเลยทีเดียวกูเอาน้ำมาชาล้างมึงยังมากกูมาเล่นการบ้านการเมืองนี่ทำสอนโลกรู้ไหมนั่นความหมายว่าอย่างนั้น อืมมาเล่นอะไรการบ้านการเมืองมันเหมือนจะขี้จะว่าไงเอาน้ำสาดลงมาสาดลงมา คือทำน้ำ นั่นยังมาหาว่าเรามาเล่นการบ้านการเมืองสกปรกเราไม่ได้สกปรก หัวใจก็สง่าสง่างามจ้าอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสกปรกที่ไหนหัวใจเราการพูดการจามาออกมาจากความสะอาดจะเสียหายไปไหนนั่นน่ะบางที่น่ะ การสอนพี่น้องทั้งหลายเราสอนด้วยได้ทำล้วนๆไม่ได้ว่าแง่ใดมุมใดเราไม่มีภัยต่อโลก เราสอนด้วยความเป็นคุณเป็นธรรมต่อโลกทั้งนั้นแหละ เราไม่ได้มีเรื่องเป็นภัยต่อโลกไม่มีบอกตรงค้านตรงไหนก็ตรงนั้นผิดนั่น ถ้าผิดแล้วมันก็เป็นพิษเผากันน่ะนั่นค้านตรงนั้นอย่าทำอย่างนั้นแน่ มันก็ถูกเมื่อถูกแล้วมันก็ไปราบรื่นที่นั่นแหละภาษาธรรมธรรมท่านสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วมาสอนโลกที่บกพร่องเต็มเนื้อเต็มตัวทุกผู้ทุกคนเต็มชาติบ้านเมือง ตลอดเต็มโลกเต็มสงสารมีแต่ความบกพร่องของกิเลส สั่งสมขึ้นมาเต็มหัวใจคนกิริยามารยาทแสดงออกมีแต่ฟืนแต่ไฟจากกิเลสดันออกไปทั้งนั้น ที่ธรรมนี่เป็นน้ำดับไฟ ชะล้างไปเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดมา ดีละที่ว่าเราช่วยโลกธรรมะได้ออกคราวนี้ออกเรื่อยๆทางวิทยุเวลานี้ก็ออกตั้งหลายสถานีแล้วนะ ทางที่ไหนบ้างมากต่อมากเวลานี้ตั้งกันเรื่อยทางสกลนครก็ดูว่าจะสิบสถานี ตั้งเอ่อเนี่ยไอ้ตั้งอะไรวิทยุ เสียงธรรม ออกทางวิทยุออกไปเรื่อยๆนี่ มันก็ค่อยเป็นประโยชน์แก่จิตใจของโลกขึ้นไปเป็นลำดับนี่ชาวพุทธเราก็จะได้คิดบ้างในแง่อาจแง่ธรรมเพราะเราประกาศจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะ สอนโลกเราที่ออกเปิดเผยเต็มที่นี่ก็หกปีเต็มเลย ออกอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทั่วประเทศเขตแดน นี่มันก็ควรจะได้เป็นคติบ้างถ้าจะเป็นมนุษย์ติดตัวอยู่บ้างนะถ้าเป็น แบบสัตว์ซะเลยไปนั่นมันก็เหลือประมาณ นี่เราไม่ใช่แบบสัตว์เราแบบมนุษย์นี่นะลูกชาวพุทธซะด้วย ควรจะฟังเสียงครูเสียงอาจารย์เสียงอรรถเสียงธรรม พากันพิจารณาพิจารณานะเรื่องอรรถเรื่องธรรมไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เราได้สอนโลกนี้เราเอาปฏิบัติธรรมนะเรามาสอนโลกนี้ เราพูดเต็มภูมิของเราเลย เรามาสอนโลกตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลานมาจนกระทั่งถึงจ้าสง่างามครอบโลกธาตุหมด เรื่องความบกพร่องตรงไหนตรงไหนในหัวใจไม่มีเลยมีแต่ความพอสมบูรณ์แบบบรมสุขเต็มหัวใจสอนโลกที่เต็มไปด้วยความรุ่มร้อนเราไม่มีความรุ่มร้อนสอนโลกด้วยความบรมสุขในภายในใจของเรา ควรจะไปพินิจพิจารณาบ้างนี่ผลของธรรมเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่สอนโลกด้วยความรุ่มร้อนแล้วเขาจะเอาความเย็นมาจากไหนไอ้เราผู้ไปสอนโลกก็เป็นฟืนเป็นไฟแล้วเขาผู้ที่จะมารับอรรถรับธรรมเขาก็เป็นฟืนไฟไฟต่อไฟต่อกันมันก็เผาโลกพินาศอะสินี่ธรรมมันท่านไม่ท่านไม่ร้อนนะธรรมนี่สอนโลกอย่างนี้เหมือนกันเราไม่ได้ร้อนกับโลกนะถึงจะเสียงแผดไปขนาดไหนหัวใจเราไม่เคยร้อน มีแต่ความสว่างจ้าอย่างนั้นใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเชื่อพระพุทธเจ้าหรือจะเชื่อแต่กิเลสอย่างเดียวนั่นเหรอกิเลสสังขังสนังกัจฉามิไม่เคยใครไม่มีใครพูดแต่ขาจนจะไม่มีติดตัววิ่งตามกิเลสมีสองขาขาดสามขาขาดไปยืมขาหมามาระวังก็จะมันจะกัดขาตัดเอานะอืม ขาวิ่งตามกิเลสจนไม่มีขาติดตัวแล้วไปวิ่งไปเอาขาหมาระวังนะหมาไอ้บุกกี้แล้วนะมันมีแค่เที่ยวนั้นนะมันกัดเอาหลงทิศไปนะ วิ่งตามกิเลสไม่ยับยั้งชั่งตัวไม่มีพิจารณาทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยนำกันแบบไหนนะอยากถามว่าอย่างนั้นสิ พระพุทธเจ้านำโลกท่านนำแบบไหน นั่นเอามาพิจารณาสิสาวกทั้งหลายท่านนำโลกท่านนำแบบไหนครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลทรงธรรมนำโลกท่านนำแบบไหนแล้วเวลานี้เรานำกันนำแบบไหน ควรจะเอาธรรมะเข้ามาแทรกในหัวใจบ้างจะได้คิดในทางผิดถูกชั่วดีคัดเลือกได้บ้างพอประมาณโลกจะพอมีความชุ่มเย็นซุกหัวนอนกันได้บ้างสมว่าบ้านเมืองเรามีผู้ใหญ่มีผู้นำนำกันไปแบบไหน อืมมันได้คิดที่ผู้นำได้ต้องเป็นผู้คิดมากนะ คิดเพื่อจะให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองจึงเป็นเข้าในหลักของผู้นำนั่นเป็นอย่างนั้นนะเอาละวันนี้พูดตอนนี้แหละพอเออ วันไหนก็พูดเท่านี้นี่มันเกือบตายเลยผู้พูด <laughs> เกือบตายยังไม่ได้แล้วเนี่ยได้แล้วนะเออเออนี่ได้แล้วนะเอออ่าอ่า เออเออมา
ยอดถึงปัจจุบันเนี่ยทองคำ
เออ ทองคำที่ได้รับหลังมอบแล้ว หลังมอบเรียบร้อยแล้วนะจนกระทั่งถึงวันที่สิบสองมกราคม นี่ทองคำน้ำหนักห้าสิบแปดกิโล สี่สิบสามบาทสามสิบเจ็ดตังค์ นี่แหละที่ประเภททองคำน้ำไหลซึมนะเนี่ยได้ห้าสิบแปดกิโลแล้วเนี่ยค่อยซึมเข้าไป อืมเพื่อทางหลวงของเราจะเป็นลมหายใจบรรจุลมหายใจของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศได้สูบลมหายใจออกจากคลังหลวงของเรา เนี่ยหลวงตาจึงได้รบกวนพี่น้องหลายอยู่เสมอเพื่อลูกเพื่อหลานเราไม่ได้เพื่อเรา เราเพื่อลูกเพื่อหลานบ้านเมืองของเราปู่ย่าตายายของเราก็นำมาด้วยแบบนี้ เพื่อลูกเพื่อหลานมาเรื่อยๆที่เราเป็นลูกเป็นหลานมาแล้วเราจะนำแบบไหนหรือจะนำชาติไทยให้จมเหรอต้องคิดกันบ้างสิ ว่าจบแล้วมันก็ไม่จบ <laughs> เป็นอย่างนั้นว่าจบแล้วมันก็ไม่จบ อืมเนี่ยทองคำที่เราได้หลังจากมอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นทองคำประเภทซึมซาบนะได้ตั้งห้าสิบแปดกิโลสี่สิบสามบาทสามสิบเจ็ดตังค์แล้วมาถึงวันนี้นะอืม ไม่ใช่น้อยๆมันจะค่อยได้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็อบอุ่นไปเรื่อยเรื่อยหลวงตาตายจะหายห่วง ห่วงลูกห่วงหลานนะแล้วไม่ได้ห่วงเรานั่นเห็นไหมทำเมนมานั่นแล้วว่าจะเผาเราเรายังไม่ตายท่านปัญญาตายแล้วจับท่านปัญญาใส่ก็ไปเผาเราไม่ทราบจะเผาที่ไหนเราเลยไม่แน่นะ การเผาเราเราก็เลยไม่แน่นะเราจะทำเพื่อเผาเราอย่างสบายอย่างมากแล้วนั่นนะ อย่างธรรมชาติแท้ตายมันจะตายหรือจะอะไรปั๊บเข้าไปเลยร่มไม้ร่มไหนปั๊บปั๊บดีดผึ่งไปเลย เราพูดจริงๆเราตายง่าย เราพูดตั้งแต่ยังไม่ตายนี่นะเราไม่ได้ตายยากนะมันยากแต่สอนโลกนี่เวลานี้แล้วดีดเราดิ้นจะเป็นจะตายอยู่นี่ สอนเราเราสอนมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วหยุดการสอนเราเวลานี้แล้วพูดจริงๆพอแล้วทุกอย่าง มีแต่สอนโลกเท่านั้นเวลาตายเราเราจะเดือดร้อนมาจากไหนถ้าว่างั้นมันจะว่าพอหรือตายยังดีดยังดิ้นเป็นบ้าอยู่ไม่เป็นบอกกงนี่แหละมันแน่อยู่ในหัวใจทุกอย่างพระพุทธเจ้าตรัสรู้ปางไม่ต้องถามใครสาวกตรัสรู้ปางขึ้นมาไม่ต้องถามใครหัวใจดวงเดียวกันทำมาเดียวกันเข้าถึงใจแล้วจะถามใครว่างั้นนะ เอาละพอโอ้ ไป อืม เอาละให้พอ
กองแย่งติดกระเทศพันหนึ่งครับ
เนอะ
กองแย่งติดกระเทศพันครับ
เออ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  เอาอันอันนี้ยังไม่ได้ให้ทีเอาเอาเจ้านี่เฮ้ยให้เจ้านี่
ครับ
ให้ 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 ไปที่ไหนบ้างอ่ะ เออ อืมอ่าน มีนิดมีหน่อยให้ทางโน้นให้ทางนี้เรื่อยไป เออ วันนี้คนก็ไม่มากเท่าไหร่แล้ว เออ เมื่อวานนี้ไปบ้านแพงรถอะไรไปเสีย เขาต้องโทรมาเอารถนี่ไป ไปถึงไหน มันไปเสียจนได้เนี่ยรถเราก็ว่ารถดีๆมันที่มันไม่ดีเพราะอะไรเพราะมันแน่นจนจะรถจะไปไม่ได้ได้คลานไปไปที่ไหนได้คลานไปนะรถเรา จะว่าโลภก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะพิจารณาคือความเมตตา อันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอามีแต่จะเอาไปที่ไหนรถแน่นแน่นแน่นเวลาเขาอู่แต่ละทีนี้พวกช่างนั่นแหละ ช่างเขางงไปเลยโอ้ยคันนี้มันเป็นยังไงยังว่าเป็นอย่างนี้วะเวลาเขาบอกว่าโอ้ยหลวงตาไปไหน จะเอาขึ้นประทูนรถนุ่นจะว่าไงมันเต็มแล้วโอ้เป็นอย่างนั้นเองนี่ไปก็ไปเสีย ไปถึงเมื่อวานไปถึงแค่ที่ไหนนะพอถึงกลางทางรถเสียแล้วเนี่ยไม่เป็นท่าค่อยๆไปต้องโทรมาเอารถทางนี้ไป รถไปรับเราเอารถคันนั้น ค่อยจูงก็นั่งกันมางั้นล่ะเขาค่อยขับมา เขาหอดถึงบ้านยังไม่รู้ป่านนี้ สมุว่านนี่พอมาพอมาถึง มาถึงเจริญศิลป์ที่ไหน ถามเขามาถึงไหนแล้วเด่นมาถึงย่านนั้นพอเรามาถึงสว่างถามไปมาถึงย่านนั้นอย่างนั้น เรามากะระยะทางนี้ป่านนี้เขาถึงบ้านหรือยังก็ไม่รู้ เขาคานมา เรารถของเราวิ่งมาเนี่ยก็อย่างนั้นแหละต้องเอารถไปรับเรามาคันนั้นให้มาตามหลัง มันของมันแน่นไม่ใช่อะไรนะ เต็มเต็มไปไหนเหมือนกันหมดเลยเราไปไหน ความนี่แหละท่านทั้งหลายพิจารณาว่ามีแต่ความสงสารนะที่เป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะ ความเมตตาสงสารไปไหนก็อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีตามสองฝากทางคนไปคนไปจนเต็มรถอย่างนั้นทุกวัน เอาจนจะไปไม่ได้บางทีระยะทางนี่อย่างนี้ไม่ไม่ไกลนะเอาอีกว่าอีกเอาอีกไม่ไกลว่าคานไป มันเรื่องความเมตตาไม่ใช่อะไรนะเออเอาละนี่เราจะไปแล้วไปละเลิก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 ไป อืมไปแล้ว แล้วลืมอะไรไหมล่ะมันลืมนะ
ไม่มีครับ